สบายดี
สบายดี
สบายดี สบายดีนะแม่แม่
สบายดีพี่น้อง
ดีดี
สวัสดีพี่น้อง
ว่าสบายดีเป็นได้อะ
มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องสาวแหล่บ้านนาเนาะแต่ชาติเห็นบ่อยเทิง
อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า
อู้กับปันมือ
อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องมื้อนี้สิ
เที่ย
ก่อนสิลงเกี่ยวข้าวเนาะกำลังเสนอเมนูเพียง
ตำ
เริ่มหัวกินแล้ว
สิมาตำกุ้งพี่น้อง
ตำกุ้ง
มาปรุงแซ่บมากุ้ง
เด้อาหารมาให้น้อง
งมเอาแน่น้องวะจะคีบลงไปงมเอาแน่น้อง
กุ้งเจ้าเคียวไว้น้องเหรอ
หากนมาหอด
มันเขียวเพิ่นมา
อันเนี้ย อันคลิปนี้นะอยู่ช่องสาวแหล่ได้พี่น้องตำกุ้งสด
เพิ่นมาเพิ่นว่าสิลบพื้น เพิ่นเพาะน้ำลาย
เห็นกุ้งแล้วแต่ว่าต้องไปงมว่ะ
เห็นกุ้งกุ้งกุ้งมานำ ก็คลิปเพิ่นออกมาหาข่าวได้มื้อนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิเปิดช่องคือกันเนาะ
ดูเป็นปกติ
เพิ่นสิเปิดช่อง
ไปสิมาก็มาได้สิ
ช่องสาวครีมจูโดกจักหน่อยสาวอ่อนก็สิเปิดช่องสาวออนละซอนอ่อนแอน
เราอิง
อันนั้นไม่เลี้ยงก็สิไม่เลี้ยงพาเพิ่น
ไม่ยังเลี้ยงพาเพลิน ถ้าติดตามด้วยพี่น้องว่ะ
แจ็คพี่น้องว่าแจ็คที่แจ็คสิติดตามเพิ่นว่าติดตามมันคือสอง
ติดตามวัดกูสอบ
ตามมันคือสองเด้อว่าจักเบิ่งเบิ่งเบิ่งเลย
เบิ่งเบิ่งวัดกูคีบพี่น้อง
ตอนนี้กำลังพานหมกฮุงเนาะพี่น้องเนาะสาวแหล่บ้านหน้ากำลังอันพานหมกฮุงเนาะพี่น้อง
อาหารมานานแล้ว
สาวอ่อนก็กำลัง กำลังคิดอยู่นะ
กินน้ำหวานเอียม
กินน้ำหวานอิ่มอ่ะ
คิดไว้ในพวก
นี่เนาะเพิ่นกำลังพานหมกฮุงอยู่พี่น้อง พานหมกฮุงสิใส่ตำกุ้งสด
นี่ก็หยัดเขาเบิ่เลย
สาวครีมก็หากะหอนหน้าเนาะมื้อนี้เนาะพี่น้องเพิ่นมาแต่ส่งเครื่องส่งของเพิ่นเป็น
ผ้าผ้านี้ได้บ่
เพิ่น ฮะเออพานแล้วก็ได้แหละแต่
ผ้าเนาะใบตองเลยนะจะไปตุ้งมาตำ
ระวังได้ระวังมือได้
ก็สิบ่พากหยางบ่นะ
<laughs> เออหรือพาก่อนก็ได้นะ
บ่พักเนี่ย
พากก่อน
อ่าแล้วแต่แล้วแต่เซฟนะอันเนาะ
มันเมือนมันนอนยัง
เดี๋ยวจะ
เจ็บแหละ
ไม่อยากใจนี่นะ
ปากดมันโหลดนะกดมัน
ตะกุงนะ
นี่เนาะพี่น้องอัน
ลงงมกุ
นะ
ไอ้วันทางมานะ
สกิลเพิ่นว่าเพิ่นลงงมกลุ่ม
น้ำเลิก
มันต้องเป็นวัดเนาะไม่ห้องหน่อยสักที
ในทางมา
ของไปว่าไปว่า
ลองงมกุ้งในห้องหน่อย
งมกุ้งในห้องว่ะ เพิ่นเอามาปล่อยไว้นะ
ตะกุนอะไร
กุ้งในกระทังเด้ โซ่ดูกุ้งนะ
อากุ้งไม่ช่วยเรากุ้งไป
แน่นหนาอี
นี่
งมมากนะ
แม่เนี่ย
นะ
ไป ไป
อันเด้หนาอีแม่
อันเดีอันเดีอันเดี กุ้งงุ่มเรียกมันก็สีอันนี้เดี๋ยวอันเดี
หัวกุ้งขั้นไพ่เมื่อเลยบอก
แกเมียแล้วพี่น้องเอ้ย
เนี่ยว่าหากระงมมากคือว่าแก้ไว้
แกแต่มาว่าแต่งมขึ้นกับแกหนอน
อ่ะ เดี๋ยวแกมาใหม่
อาหารทะเลสดๆได้ไหม
ว่าพญาดอย
ตัวน่ะตัวท่านละแกก็มี
หัวฉันเอง
เด้เอาออกในหลาดน้ำแข็งนะ กุ้งเพียงว่าสดๆยังมาอัดน้ำแข็งอยู่ เอาออกในน้ำนะ
อ่าให้มันแข็ง
เอาน้ำออกอ่ะอันนี้เนาะกุ้งนะพี่น้อง
กุ้งแน่นี่
อย่าได้แหละอย่าให้กุ้งไปนำได้
น้ำจิ้มมันก็ซื้อมาเลย
หามาแต่ในเมือง
น้ำจิ้มมันได้เห็นเอาเองหรือว่าเอา บุกมาเที่ยวหน้า
ซื้ออ่านเนาะพี่น้อง
บ่
สีของสาวขีมนะนี่สาวขีม
แซ่บ
มีเรื่องสิไปแล้วมัน
สวยฮะเด้
แล้วก็ตัดเป็นกระเทียมเป็ด
พี่น้องตอนนี้เจ้าแหล่กำลังอันนี้เนาะกำลังพักหมักฮงอยู่
หวานใช่ไหม
ก็บอกว่าเท่าไหร่บ้างตำอยู่มากินแน่นะ
เจ้าแหล่กำลังพักหมักฮงเนาะพี่น้องเนาะ
เออว่าก็สบายดีวะ
นั่งนั่งขีมกะกำลังเสียอันสอบเนาะสบายดี เจ้าแหล่เนาะต้องมีเสือประจำสัญลักษณ์เจ้าของเด้อสีแดง
สีแดง
เจ้าครีมกับสีเหลืองนี่ สะดีมนะสีสม <laughs> เสือหน่วยดับเพลิงเจ้าอ่อนกับเอาสีดำก็ได้อะให้ให้พี่น้อง เอฟ ซี จือเนาะว่าเออเห็นคันเล่นเสือแดงมันสะแหล่บันหน้าเห็นเสือเหลืองมันสะคิงคีโดกเสือดำมันซะออลซอน <laughs> บ่วงก็เออหัวแอกแอกแอก คันเห็นไปพร้อมเดียวก็สิแม่นร่วมตัวซี
พวกทีมงาน
ครบทีมงานนะพี่น้องคันเห็นสีคนก็ดิ ชี้มือกันซับกับว่าธรรมดาเนาะ ใส่ผ้าอิโตะ
เป็นพาอิโตะคุณได้พี่น้องเลย
ซื้อข้าวเจ้าค่ะบ่ได้พักได้ผ้าอิโตะนะคะจะใส่มีดใส่ห่อขูดได้มันต้องกินอยู่ไฮอยู่หน้าต้องใส่ผ้าอิโตะ <laughs> พี่น้องว่าเมื่อยน้ำก้นผานี่เด้คือสิบ่เมื่อยว่าอยู่หมดคลิป
กินไทยกินหน้าแล้วมันจังแซ่บ เดี๋ยวพี่น้อง ตาได้ตาม
เจ้าจะเห็น
กำลังเนาะพี่น้องนะติดตาม
สะอ่อนแอนอย่าเห็นมันไหน
อืม
เอออะไร
มาสิเป็นมือกลองให้เนี่ยกินน้ำก็วันนึง เป็นมือกลองกินน้ำเอาโคกมา
ให้มือกองกินน้ำก่อนแล้ว
กินกลัวเออนี่
ล้างโคก เจ๊อีพอกินวะ
กิน
ตอนนี้กะกำลังสิลงมือตำนะพี่น้องเนาะเซฟกระทะ เล็ก ใส่หมักพริกตามอายุคนต่ำเพิ่นว่า
ตามอายุคนทาง
กับตามอายุคนกินน้ำ <laughs> ขี้มล้างหมักเด่นมาเนี่ยล่ะ บ่แม่มันมันเป็นนั่นที่เฮาวัดในเทียง นี่แล้วนะหั่น ตอนนี้กะกำลังสิตำเนาะใส่แป้งนัวกะบ่หลายดอกพี่น้องนัวเลยก็พอ
ละลายนัวลายจะหน่อยนัวหน่อย
บ่ใส่บ่นัวได้พุ่นนะ กินน้ำเคี้ยวได้พี่น้องเด้อ
มาวันไปหา
และ
น้ำตาลน่าได้แบบ
และเอฟซีเขามามาไปซีขวายให้เอฟซีเบิ่งแน่
น้ำตาลมีอยู่มั้ง บางอย่างค่อยส่ง
เอ้
แหล่ไม่กลัว
แม่ ลืมเอาน้ำตาลมาอีกแล้วเนาะ บ่
เฮ้ย
ขาดน้ำตาลพี่น้องบ่เป็นหยังดอกแต่ละคนมีความหวาน
แซ่บเซ้ยพี่น้องแซ่บเป็นหัวอะไร
แต่ละคนมีความหวานอยู่แล้ว
ใจ
นี่ว่า ขาดน้ำตาลค่อย ถ้าจะขาดน้ำตาลแล้ว
เออสูงขนาดเนาะนี่นะมุกแปดไหนอยาเล่น
ค่ะ ขาดน้ำตาลแค่กลัวขาดน้ำใจวะสิ ห้าบาทสิบบาทก็เอา
ห้าบาทสิบบาทก็เอานะเงินเลี้ยงว่ะ
น้าเอาตอกนะแม่
ฮะ
เอาตอกมา
โอเคโอเคนี่เนาะกำลังตำ ปาดมีอย่างอ่อนให้เพี้ยนน่ะ ป้า
แดง
นี่เสาแหล่ใส่บาแดกเด้อพี่น้อง
ว่าซาซิมิกุ้ง
อือ สะอ่อนเฮ็ดแล้ว
แซ่บบ่
สบายดีสบายดีแต้นกับต
ตอนนี้กะ กำลังใส่มังหน้าอยู่พี่น้อง มักเล่นในหลานในท้องเด้อ มังหน้าลงไป อยู่ไฮอยู่หน้านะบ่ใส่เป็นนัวกะแสบนะพี่น้อง มังหนาสะอ่อนตอนเราบ่ใส่เป็นนัวกะแสบ เอาตะกี้นะเขาจะว่าบ่มีเป็นนัวบ่เขาจะใส่เขาจะใส่ไปแทน
แต่ก็
ใส่มันตรวจบ่
กบยังกบเป็นนัว
ตาตามกันเจ้า
ก็เป็นนัวใบมันเด้
มีกบเป็นนัว ก็จะตก
ก็พี่ว่ากี้กับเจียวเสร็จแล้ว
ลวกเย็น
แสบหลาย พี่น้องตอนนี้กะ พี่น้องตอนนี้กะกำลังตำเนาะหยวกหยวกเบิ้งซูมกันหยวกหยวก เป็นตาแสบหลายเนาะขนาดท่านกินยังเป็นตาแสบเลยพี่น้อง ท่านกินเนี่ยโอ้บ่อยากว่าเลย ใส่มะฮุงลงไป
ไปเอาลงไปไม่เนิ่นนะหาแหลมท้องหน้าเนี่ยร้านมากิน
ใส่ลงไปเลย
น้ำบอลแค่น่ะ
ใส่มะฮุงก้อนแล้วก็ใส่กุ้งตำลังนะพี่น้อง นี่ใส่กุ้งลงไปแบบนี้
กินทุกหนา
ใส่กุ้งลงไปเลย
ขนาดกุ้งก็
เป็นอะไร
นี่เนาะใส่ลงไปเลยพี่น้อง อยู่ไฮอยู่หน้า คือเก่า
นี่น่าจะ
แม่เกี่ยวเขาต้องอยู่ไฮอยู่หน้านะพี่น้อง
โอ้พอดี
ตำเลยแบบนี้พี่น้อง หยวกหยวกหยวก ต้องหยวกชิ้งแห้งน้ำจังแสบนะจังเขาเนื้อเขานั่ง
สบายดีพี่น้องมื้อนี้พบกับสองสาวอ่อนอรซอน กำลังสอบ
แต่ละ พี่น้อง
แต่ละคนกำลังสอบ
ซักกี้
<laughs> สบายดี
ซักกี้ก็สะอ่อนกำลังอันฝึกในการเปิดซองเนาะเพื่อสิว่าเวลาเราเว้าจังบ่เคินเด้กำลังสบายดี สบายดีหาสิบรอบแล้วแต่แต่เช้ามา
ยังบ่มั่นใจอยู่ ยังสอบใหม่อยู่
อ่า นี่เนาะพี่น้อง เอออุ้ยเตียนตัวเตียนวิ่งวิ่งอยู่ในหู นี่เนาะ แต่แสบแฮงเลย
เมื่อแดงรู้ได้เนี่ย
เป็นแต่แสบหลาย
มือ
แม่มีกับลูกมันเด้
ซีมเด้อเป็นได พวงมาเบิ่งดูเบิ่งซูมก่อน
ยังตกเก๊กค่ะมันจะแม่
เอามันมาที่
เด้พี่น้อง กระแสอยู่บ่
สบายดีพี่น้องสบายดียามบ๊ายบายเนาะ
จ้าง ไปมา มาเบรกนะ
มาพ่วงนะ
คือที่มาเห็นแบบว่าธรรมชาติเห็นแบบมันเก๊กค่ะมันงามเห็นนั้นนั่น
เอาซะเนาะ เอาสองฮะ
บ่ให้แบบธรรมชาติดีกว่า
จะได้กันธรรมศาสตร์แล้วจะได้กันเห็น
เอาสองฮะ
ย่อ เสียงกล่องมั่ว
บ่แม่นตัวว่าสวัสดีพี่น้องแบบนั้น
สบายดีพี่น้องตัวก็ว่า
ทางไม่ได้สีดาว
บ่แม่นว่าแบบธรรมชาตินะคือตัวว่านะก็คือว่าตัวมันมีแต่มาทางเสียงนะ
ใจพี่เนาะว่าเสียงอ่า
ไม่ได้ฝากเด้อกำลังอยู่พี่น้องชิแล้วซะชิแล้วล่ะ เตรียมตักเลยเนาะ
สวัสดีสวัสดีวันนี้นางถ่ายคลิปตามหอยโอ้ยมาพูด
ใส่กระโตกได้แล้วใส่ได้แล้ว อยู่ให้อยู่หน้ากับแบบบานๆนะพี่น้องอยู่ให้อยู่หน้าแบบบานๆ
มันไม่น่าเราอยู่น้อง
โอ้ยกระโตกหัวจ้ะ
วันนี้เมื่อ
เบยหัวแม่ฮะใส่หน้ายังเบยหัว
วันนี้เมื่อทุกมือวันนี้มาหน้าแล้วเหมือนดิ
อู้
โอ้หัวจ้ะ
แต่แสบลาย มันใหญ่สีสันน่ะ
ไปกินเบียร์ไปที่พวงเนาะ
อือหือ มาเด้อมาเด้อ
อ่านแบบมือเบียร์แล้ว
นี่เด้อพี่น้องเออเจียวมันใส่เนี่ย ก็อยากกินซีฟู้ดก็อ่ะกินไป ยำจิ้มซีฟู้ดน่ะ
จ้าขาว
โอเคนี่น้องมาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
จากอีก
มาเด้อพี่น้องเด้อสิไปเลยตุ้
มาเลย
ที่สัน
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเออออกออกออก
มาเด้อพี่น้อง มากินตำกุ้งเด้อ
เดี๋ยวออยากเดียว
ไม่รู้พี่น้อง
ลูกสะใภ้ร้านสะใภ้ก็มา
เฮียเรื่องบอกว่า
ลูกเคยร้านเคย
ว่าอย่าเป็นลูกเคยมาเกี่ยวเขา เกี่ยวเขาและเมื่อคือเก่ามีเรื่อง
ก็จะว่ากำลังสิจับกระเป๋าแล้วหิวกระเป๋าแลนกลับคืน <laughs> กำลังสิจับกระเจรถเลยแหงกระเจรถคืน
ตาเละละนอง
ว่าอย่าเป็นลูกเคยนะมาเกี่ยวเขาซอย
เกี่ยวกับตัวนี้
ที่จะพากันหอบกระเป๋าแหลน
เป็นได้เสียอยู่บ่
แสบ
ป่านนี้ยังแต่งโตอยู่จ้าขึ้นมา
เฮ็ดเองกินเองแสบเอง มันแสบก็ว่าแสบอ่ะ
เสียอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อ๋อทำไมกิน
ไม่ใช่เรื่องคนบ่อยากอันนี้เนาะเพิ่นว่า
ไอ้เจ้ายังแต่งโตอยู่ตอนนี้มันเริ่มสิมาแล้วว่ะ
อยากเจ็บท้อง
พักมีเนาะ
ไปเลิศเด้อ
มีเรื่องว่าวตัดก่อนบาดหนึ่งเกี่ยวเขาแล้วเมื่อคือเก่า ก็จะห่อกระเป๋าขึ้น
อ่ะโทษ
พักไม่ลงสิ
พักรวมเม็ด
อันนี้มาทำตัวเองมันแสบ
เออเออโอ้โห
เด้อ
ต่อตัวกูเลยมึงแล้วมึง
แต่นนะมันต่อยไปต่อยมาไม่เอ่ยมัน
เกินไปแล้วอันนี้
มันเรียนขำหัวขำหางเฮาอยู่กินนะ
โดหลมา จ้าอยู่โต๊ะ
ว่าเรื่องแตนกับแตนแม่เหลืองนะมันเพียงกับมีแต่สีเหลืองนะ
แต่แต่เรื่องเหรอ
แตนแม่เหลืองนะ
มาม่าต้มก็บอกเอา
เออมาแม่ แม่มา ทำไมต้ม มือกล่องกะน้ำลายแตกนั่นเลย <laughs> พี่น้องนี่เนาะน้ำไม้ต้มแซ่บๆเด้อ อ่ะ นี่เนาะขอกินก็เด้อเว้ยเด้อพี่น้องเด้อ ได้กินแหละสิทายบ้างไหม
พี่น้อง
น้ำก้อนเดียวใช้ทงไว้เด้อ
มาเด้อพี่น้องเด้อ
คนดีเด้
มาเด้อมาเด้อ
ยิงเขียวแย่อยู่ มันไม่เขียวง่ายมาได้
เอ้า คนหน้าก็แบบเวลาเบาสิไปเห็นแขวอ่ะถามว่าแบบ
จะกินวะ
อืมคนก็บ่ได้ยิน
ลูกแถวบ้านก็บ่ได้ยินแล้ววะ อยู่ไทยอยู่หน้าแบบบ่ไล่
เราเรา
ไปบ่ไล่บ่
ไอ้บ่ไล่อยู่ไทยอยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง เอฟ ซี สองเราจังหู
มาละ
เชื่อได้
เอาที่สองอันบ่ไล่
บ่มีมีปลา
น้ำอย่างแหละแต่ละคนมีความหวานในตัวนั่นเนาะลืมน้ำตาลท้องมือแล้วลืม
เชื่ออ่ะ
แซ่บคือเก่าพี่น้อง เฮ็ดเองกินเองแซ่บเอง
คืออยากข้าวอ่ะ อะไรอ่ะ
ยังเหลือนะ
ไม่แล้วก็คิด
มีเรื่อง
มันจะ
เตรียม
สิลงแล้ว
ป๊อกได้เหรอ
มีเรื่องสิลงแล้วเด้อ สองโมงตรงเลยแล้ว
เอาหมด
เต้าคีบคิวโดกไปหน่อยเนี่ย
สบายดี มานี่
มื้อนี้มื้อนี้เฮ็ดได้มื้อนี้
มานี่สิไปหาเขา เพชรเพชร
เดี๋ยวสิใส่หายเดี๋ยวสิไม่ยดีมสิใส่หายเอาเบื้องละเศร้ามัด
อาจารย์กู เอามืองุ่มมาหา
สักทีจะมาหาบขาวได้มื้อนี้นะ แดดออกเปรียงๆสักทีมาหาบขาวนะ
ฝนมาตกว่ะ
คนมาตก แต่เบิ่งเพิ่นสิใส่ได้เบิ่งจักมัดพี่น้องเดี๋ยวแม่ยดีมสิเป็นคนเสียบใส่ให้เอง
เอาเบิ่งอยู่สองเด้อมาแรงเอาลง พาอยู่มาก
สักสักทีสิเฮ็ดซ่องหาบขาวว่าเดียวนี่นะ
นี่ดอนลงมาแล้วอ่ะ
ฮะ
มันสองหาขาว
ไปลงวัดเหรอเด้อ น้องตอนนี้ก็ กินไปที่เหยียบหอยแล้วเนาะ
อิ่มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง
กินอยู่พายุหน้ามันกะแสบได้แหละว่าใส่เป็นหัวกะแสบ
ผมมีน้ำตาลกระแสบนะ
แสบเองทำเองแสบเองไม่ว่าแสบก็แสบเองเนาะ
พอมีความหวานในตัวเขาเอง คิว
ที่มันนางคำพวกเขาพัทยานนะ
คิวมันนังค่ะพวกเราปฏิญาณ
สำหรับคลิปนี้บ่ ถามอันฝากกดไลค์กดแชร์ให้สาวแหล่บ้านนาเด้อพี่น้องเด้อ
เจ้าคิวงาม
แต่กับฝากกดติดตามช่องสาวคิมน้องคิมคิวโดกน้ำเด้อพี่น้อง
เปิด เพิ่นกำลังต่างสองพี่น้องเพิ่นเจ็ดคลิปหาบข่าวตอนแรกนี่เพิ่นว่า
รักติดตาม เดี๋ยวรอติดตาม
เอามาหาขาวนะ
เราจำเนาะ
มาเนาะ ฝากน้องสาวเด้อพี่อ่อนจะนอนกับสาวอ่อนเนาะสองสามคนแค่นี้แหละคือสิคุณหนาคุณตาเป็นอย่างดีอยู่เนาะ ไม่ดีมก็สิแบบ เอฟ ซี มันเบื่อขี้หนาแล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเนาะอาจจะครบสองล้านนะแม่
สำหรับคลิปนี้กับประมาณจำนี้ก็เนาะพี่น้องพอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
สวัสดี